ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะล่องเรือไปไหนอ้อ
เอ่อทะเลสาบ
จำชื่อไม่ได้ เหมือนเรือ เหมือนเรือที่เราจะไปหาปลาจากในป่า
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่ปลาธรรมดาน่าจะเป็นปลาเขา
ปลาเท้าค่ะ
จะเป็นปลาเขานะครับ เรา
ทะเลสาบ น้
ไว้
น้อยของแม่น้ำกาเซีย
กาเซียนะครับ
นะคะ
กาเซียก็คือเป็นแม่น้ำที่ไหลออกมาจากอ่าหิมะฮิมาลา กินได้ ดื่มได้
ดื่มได้
อาบได้นะครับ ชาวบ้านก็มีความเชื่ออย่างนั้น เขาก็กินมาเป็นพันๆหมื่นปีแล้วเขาบอก เราก็เลยมานั่งเนี่ย ตอนนี้มันจะมีแบบ มีเรือนะครับ มีเรือแบบ เยอะมาก เรือกล้วย เรืออะไร แต่เราไม่ เราขอนั่งเรือคาราบาว ทำไมเราบอกว่าเป็นคาราบาวนะครับ เป็นเรือคาราบาวนะ เป็นเรือคาราบาว แต่ดูภูเขาก่อน เราต้องแผ่นแสงนะ อ่า อันนี้ต้นเป็นต้นฮิมาลายานะครับที่สีเหลืองตรงนั้นนะครับ เป็นต้นฮิมาลายาเนาะ บอกใบก็ใช้ให้
ให้ให้อาหารสัตว์
อาหารสัตว์ ลำต้นก็ทำเป็นภาชนะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ อ่า เรา เราดูแล้ว เรากลับมาแล้วตรงนี้ นะครับ เรือเขาก็ไม่ได้ขับเร็วมากเนาะ เรือก็ไม่ได้ขับเร็วมาก ไม่ได้ขับเร็วมาก แล้วให้ดู เราจะเที่ยวไปด้วยกัน เราจะเที่ยวไปด้วยกันนะครับ เราก็จะปรับหมุดไปด้วยกัน แล้วก็จะเป็น โอเค อ่า เราก็จะได้อย่างเงี้ย เราก็จะได้นั่งแบบเรือสวยๆ เออ แต่วิวเนาะ วิวแบบรอบ เอาวิวดีกว่านะ เดี๋ยวให้ดูวิวนะครับ เสียงอาจจะไม่ได้ยินลืมเอาไมค์มาอีกละ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่จุดที่เรียกว่าสูงสุดของปีกเทือกเขาหนึ่งนะครับ บาบูซ่านะครับ อุณหภูมิน่าจะติดลบสี่นะครับ คนจะเยอะมาก เป็นจุดที่ว่าทุกคนก็จะต้องมา มา มา มาแวะตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ให้เล่นนะครับ เล่นได้ทุกอย่างนะครับ อ่า ตอนนี้เราเป็นทัวร์กรุ๊ปสุดท้ายนะครับ ที่เขาอนุญาตให้ผ่านเส้นทางนี้ ถ้าไม่งั้นแล้วถ้าเกิดไปเส้นทางต่อคาราโครัมเนี่ยจะต้องใช้เวลาเกือบ แปด ชั่วโมงเพื่อที่จะลงไปเมืองหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาทางเดิมที่เรามาก็จะใช้เวลาประมาณนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับว่า ถ้าอากาศหนาวมันก็จะมีอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะมีมันเผา มีกาแฟกาแฟ มันเหมือนกับบางจุดนะครับ คนก็จะมาแชร์เล่นกันเยอะมาก นะ เออมันก็จะพลุกพล่าน ทุกจุดเลยนะครับ จะพลุกพล่านมาก อ่ะโอเค มันจะมีอาหารขาย แล้วจะมีแบบนี้ด้วย เนี่ย คือตอนแรกเขาบอกไม่หนาว ไกด์บอกไม่หนาวมาก ขึ้นไปก็เดินธรรมดา นะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น อ่า ข้าวโพดกล้วย เอ่อ เครือฮิมาลายานะครับ อ่า ก็จะมีอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ก็จะเป็น เรา เงินหมด เดินอยู่ที่เอา เดือด ก็จะไม่สามารถขยับต่อได้เพราะว่าดินถล่ม ดินถล่มครับ ใช้เวลารออีก ยี่สิบนาที เอ่อ รถได้โอ้โห ก็ ดีแต่วันนี้ รอกันนะครับ ชั่วโมง รถจากเข้ามา ที่บอก ไฮเวย์ที่สูงที่สุดแต่ดู นะครับ คุณดูแล้วคุณจะแบบ ดู ทรมาน แต่สนุกดูรถจอดกันแบบเต็มหมดเลย นะครับ ก็เสี่ยงอะไรอ่ะ เสี่ยงเพื่อที่จะหาความสุขแค่นี้แหละสวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ฮุนซ่านะครับตอนนี้อยู่ที่ อดีตพระราชวังนะครับ เป็นวังโบราณนะครับขึ้นไปเนี่ย จะเห็นแบบโอ้โหค่อนข้างเยอะมากเห็นได้ไหมเยอะมากก็คือมีห้องหับนะครับ และข้างบนนี้จะเป็นอารยธรรมของ เอ่อ พระมหาปัญจา นะครับซึ่งเดินทางผ่านตรงจุดนี้แต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่า เป็นแหล่งรวมพุทธศาสนาหลังจากนั้นเนี่ยมี พอมีการเปลี่ยนแปลงทางศาสนานิดนึงก็จะเป็นมุสลิมเข้ามานะครับเราก็จะเห็นร่องรอยข้างบนนี้นะครับจะมีห้อง นะครับจะมีห้องของเกี่ยวกับศาสนาพุทธนะครับจะมีภาพแกะสลัก ของพุทธรูปนะครับของพระพุทธเจ้าอยู่เนี่ยหลายจุดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งแล้วก็ไม่อยากเชื่อว่าแต่ก่อนในกราเซียเนี่ยจะผ่านเข้ามานะครับน้ำที่เย็นๆเนี่ยมันก็คงจะเหมือนทั่วไปนะครับเมื่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิศาสตร์ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไป ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า พระราชวัง Hi what what what's name of this one?
Altit Fort.
Hatif at Pasu Hatis Fort, right?
Altit Fort, yeah.
Hatis Fort.
Yes.
Can you explain a bit, right, for this clip? Yes. คนที่จะเป็นไกด์นะครับเขาเขาจะรู้ดีกว่าเรา This one, can you explain for short?
Yes. Uh, hello everyone.
อืม
Right now we are in uh, Altit Fort. Altit Fort is uh, eleven hundred year old.
อืม
So we are now in the Hunza.
อืม โอเค อันนี้อยู่ในเมืองฮุนซ่านะครับ ก็ถือว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะ ยิ่งใหญ่นะครับ เป็นอาณาจักรที่ค่อนข้างจะ big city in the the region
Yes, Hunza, Hunza.
of uh this the north of Pakistan, right?
Yes.
Hunza, right?
Right now we are in Hunza,
อือฮึ
but this fort name is Altit Fort, which is eleven hundred year old. After that we are going to the north.
อื
The main town.
อืม the main town, right?
Uh, Hunza Valley is famous around the world.
อืม
Many travelers come across the country.
อืม
Mostly the people come from Europe,
อืม
then from Thailand, Vietnam, Singapore, Malaysia, Japan,
อื มอืม
China.
อืม Just like the, the multi
Yes,
multicultural, right?
yes,
Just to mix
yeah,
from the the Western and from the Asia
yeah, yeah,
to mix to be here, just like uh, the religion too, right?
yes, yes. Altit mean uh, lower
Uh-huh.
and Baltit mean uh, upper.
Ah, right. Okay, thank you, thank you.
You're welcome.
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่เมืองบารากอสซิตี้นะครับผม ตอนนี้แนะนำชื่อหน่อยครับ Introduce yourself.
Tanveer, Tanveer, M.
Senville.
My name is Tanveer Ahmad. I'm a tour guide from Hunza Valley.
อือฮะ Yes, from Hunza นะครับ เดี๋ยวเราจะไปฮุนซ่ากัน
Yes.
แต่ตอนเนี้ย this is is very high.
This is, yeah, uh, Hunza is uh, two thousand five hundred meter high.
อืมสูงมาก
two thousand five hundred meter high.
Right, and this one just like the market.
This is the Balakot uh, city market.
Balakot City Market, just the popular fruit. Which one? Just uh,
They have apple,
apples,
uh, banana,
bananas,
grapes,
grapes,
and uh, watermelon,
watermelon.
and uh, different type of vegetables also.
Okay, so you can have a look at any kinds of fruit right now.
Can
Okay, you have a look there one just right now. Okay, it's not one. ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเนาะเรา
ตรงนี้แล้ว
เราอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน
หนาวไหมคะหนาวไหมคะ อยากถามว่า
หนาวไหม
ถามว่าหนาวไหม
อยากคำว่าหนาวไหม
ตามมาค่ะตามมา
เดี๋ยวตามมาตามไปดูนะครับ เราจะตามไปดูแล้วตอนนี้เป็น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 
can see.
ผลไม้เยอะมากก็ก็ไม่ต่างจากบ้านเรานะครับ ก็จะมีพวกนี้นะครับ เป็นเป็นพวกนี้ ไม่ไม่ไม่ได้อะไรมากครับ นี่ก็จะกลายเป็น โอเค อ่า อันนี้คือผลไม้อีกตัวหนึ่งอ่า very nice นะครับนี่ก็เป็น yes ก็ก็ไม่ต่างนะ เหมือนแบบเราไปแถวบ้านเราอะที่จะโดนอะนะไม่ได้ต่างกัน
No, they
อากาศก็จะอ๋อ this is apple นะครับ ดู apple ของเขานะครับให้ดูมาเป็น apple นะครับ ตอนนี้ผลไม้สดนะครับ แต่เดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบนมันจะมีผลไม้แห้งอยู่อีกเยอะนะครับ เป็นพวก dry fruit นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ dry fruit นะครับ ตอนนี้เป็นเป็นแต่ผลไม้ดูดูเครื่องชั่งเขาก่อน ดูเครื่องชั่งเขา ดูเครื่องชั่งเขาครับ โอเค แล้วดูเครื่องชั่งเขา เออ ดูเครื่องชั่งเขานะครับ เป็นแบบนี้ ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ วันนี้จะได้เห็นแล้วนะครับว่า วันนี้มันเป็นไงแล้วก็ผัก ไม่ได้ มีอะไรมากมายแต่ข้างบนโน่นข้างบนโน่นนะครับ อ่าเราจะดูของโน่นโน่นเยอะมากเลย นี่คือผัก เป็นเมืองที่ผักเพราะมันอากาศหนาวนี่ดูข้างนอกดีกว่า ข้างในคนกำลังซื้อของเราไม่ซื้อเราเดินมาข้างนอกนะครับ เราดูอันนี้ก็ คุณลองดูนะครับว่ามันเป็นแบบเนี้ย เป็นตลาดของบ้านเขานะครับ เป็นตลาดของบ้านเขา อันนี้คือรถ รถที่จะรอขึ้นเขานะครับ นี่เรามายังไม่ถึงครึ่งทางนะนี่เป็นเวลา ประมาณบ่ายโมงนะครับ เราเรามาถึงตรงนี้ มาถึงนี้ละ อันนี้ก็จะเป็นอีก หนึ่งจุดนะครับ คนก็ก็จะมา มาเพียบเลย จะเห็นนะครับ อันนี้เสียงอาจจะไม่ดีนะเพราะลืมเอาไมโครโฟนมาไมค์อยู่ตรงไหนไม่รู้ มันมันขึ้นลงลำบากมาก มันขึ้นลงลำบากมากนะใช่ มันขึ้นลงลำบากมากเลย อันนั้นเป็นอะไรไม่รู้คุณอ้อ อันนี้เป็นแป้งทอด อันนี้น่าจะเป็นแป้งทอดครับเรามาดูอันนี้คือน่าจะเป็นแป้งทอด อ๋อ อันนี้เป็นนี่เป็นแป้งทอดนะครับ อันนี้เป็นแป้งทอด อ๋อนี่เป็นกล้วยทอด อ๋อ นี่เคยเห็น อ่า อะไรนะ ที่เป็น เอ่อ ที่เป็นแบบอินโดกล้วยอะไรนะ อะไรนะ ลืมชื่อ เออเออเออ อะไรนะ forgot the names ลืมชื่อไปแล้ว นี่มันก็จะเหมือนแบบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลืมชื่อสนิท
เขาเพิ่งบอก
ลืมชื่อสนิท
เขาเพิ่งบอก
ไม่ละมันเป็นชื่อกล้วย ลืมชื่อสนิทไป เนี่ย แต่คนเขาก็น่ารัก คนเขาน่ารักเนาะ คนเขาก็น่ารักเนาะ คนเขาก็น่ารักเนาะใช่ไหม Yeah, you say bye bye for my fan club. Okay. Yes, my fan club เอฟ ซี อันนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ ตลาดก็จะเล็กๆ มันก็จะเป็นมุมเล็กๆนะ มุมเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อืม เราก็จะเข้าไปนั่งในรถ โอ้ยแต่ผักเขา มันก็เหมือนทุกที่นะไม่รู้ว่าสดใหม่มาก อันนี้จะเป็นแบบ ร้านที่แบบ ขายขายของชำอะ แต่อากาศร้อนมาก เราพอก่อนนะแค่นี้ก่อนนะ ไม่ไหวแล้วร้อนร้อนมาก สวัสดีก่อนนะ